สวัสดีครับไร้สาระนะฮะไร้สาระ ก็ ไม่มีสาระเหมือนเดิม นะครับ อ่ะนะครับผมวันนี้ก็ชมเป็นเครื่องรางก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าแล้วกัน นะฮะเพราะว่า เขาเรียกอะไร มันหาที่ยากแล้วก็ผมก็มองว่าน่าจะเป็นของที่ ไม่มียี่ห้อ <laughs> ไม่มียี่ห้อคือยังไงนะฮะก็คือเก๊นั่นแหละนะครับผมอ่ะ ฟึบ นะครับชัดไหม ชัดอยู่แล้วนะกล้องเนี่ยนะฮะไม่ต้องซูมอะไรเยอะแยะ ดูนี้ก็ชัดแล้วนะครับอันนี้นะฮะเป็นรูป เขาเรียกอะไรนะ ชายหญิงนะฮะ ที่เขาเรียกนะกอดกันอย่างเงี้ยนะฮะส่วนมากเขาจะเรียกว่าเป็น อิน อินหรืออิน นะฮะ อินคู่ อินคู่ นะครับก็ประเภทเครื่องรางประเภทนี้นะฮะเขาก็จะ ให้คุณนะครับให้คุณไปทาง เมตตา มหาเสน่ห์ นะฮะเมตตามหาเสน่ห์หรือเมตตามหานิยมก็แล้วแต่นะครับก็ออกแนวนั้นแหละสายหวาน <laughs> ออกแนวสายหวานหน่อยนะฮะแต่อันเนี้ย เป็นเนื้อผงนะมันก็มีแบบเราจะเห็นแบบเป็นพวกโลหะใช่ไหม โลหะบ้างอะไรบ้าง เนื้อไม้บ้างที่แกะเป็นนะครับที่ว่าเป็นแยกกันแล้วก็ เป็นแยกกันแล้วก็มีแล้วทำมาแบบติดกันอย่างเงี้ยก็มีนะครับอันนี้เป็นเนื้อผง นะครับเนื้อผงไม่รู้ว่าผงอะไรบ้างส่วนมากเลยเป็นผงอาถรรพ์ผงพลายนั่นแหละ เรียกตั้งธาตุ เขาเรียกว่าเสกตั้งธาตุ เสกเขาเรียกนะเสกตั้งธาตุได้ง่ายเนี่ยนะฮะในการทำเครื่องรางเนี่ยนะฮะแม้กระทั่งพระเครื่องเนี่ยนะฮะ มักจะมีผงพลายนะครับหรือชิ้นส่วน เขาเรียกนะชิ้นส่วนเท่าฐานนะของมนุษย์นี่แหละ นะฮะในการผสมลงไปด้วยเพราะว่าเวลาตั้งธาตุเนี่ย เขาบอกว่าจะตั้งธาตุได้ง่ายสื่อพลังงานได้ดีได้เร็วอะไรประมาณนั้นนะครับนี่ อันนี้เป็นเนื้อผง นะครับเนื้อผง หน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะ นะฮะก็มีการจัดสร้างอยู่หลายสำนักนะครับหลายสำนักเลย นะครับที่ขึ้นชื่อก็จะเป็นน้องอาจารย์เปล่งบุญยืนนะครับส่วนมากก็เป็นทางออกไปทางอีสานใต้แหละนะฮะออกไปทางเขมรทางอีสานใต้ที่นิยมสร้างประเภทนี้ นะครับแล้วก็ทางสายเหนือก็ไม่รู้มีหรือเปล่านะ <laughs> ก็สร้างกันอยู่หลายสำนักนั่นแหละฮะนะครับผมอ่ะ นะครับส่วนอันนี้นะฮะเป็นเนื้อผงนะครับ เข้าไปเสิร์ชดูในข้อมูลแล้วแทบจะไม่ได้มีการลงข้อมูลนะครับแต่ว่า ที่ลงข้อมูลไว้ที่เหมือนเนี่ยที่เหมือนเลยนะจะเป็นของอาจารย์เปล่งบุญยืนนะอาจารย์เปล่งบุญยืนแต่ว่า เนื้อหาองค์เนี้ยนะฮะเนื้อหาองค์เนี้ยนะฮะมันเก่าไม่ถึงนะฮะมันเก่าไม่ถึงแล้วก็เนื้อผงมันค่อนข้างที่จะนะฮะที่จะทำง่ายหน่อย ที่จะแบบเป็นผงแบบพื้นๆเนี่ยง่ายๆอะไรประมาณนั้นอ่ะ นะฮะนี่หน้าตาก็ไม่คมชัดเลยเหมือน ทำเป็นของเล่นอ่ะ พูดง่ายๆเหมือนทำเก๊ทำเลียนแบบขึ้นมาอะไรประมาณนั้นอ่ะนะครับก็ไม่ได้ดูแท้ดูอะไรเลยนะครับนี่ ยันอะไรก็ไม่ได้บ่งบอกนะ ไม่ได้บ่งบอกว่า สำนักด้วยซ้ำนะฮะดังนั้น อะไรต่างๆที่ไม่มียันไม่ได้มีอะไรประทับเนี่ยนะฮะมันค่อนข้างที่จะดูยากนะครับดูยากเลยข้อมูลก็ลงไว้ก็น้อยมากไม่ค่อยมีนะครับแต่อาจจะมีการสร้างจาก ฆราวาสก็ได้นะครับที่ยังไม่โด่งดังยังไม่ลงข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยหรือจะตีเก๊ไปเลยก็ได้ถ้ามั่นใจว่าเก๊ก็ตีเก๊ไปเลยถ้าตีเป็นของอาจารย์เป่งบุญยืนเนี่ยนะฮะเก๊ไปเลย แต่ว่าสองสำนักอื่นก็ไม่ทราบเหมือนกัน นะครับผมก็จับพลังพระไม่เป็นด้วยดิ <laughs> ต้องให้ผู้มีเขาเรียกสมาธิใช่ไหมไปในการจับพลังนะฮะ ก็ เครื่องรางประเภทนี้นะฮะก็จะส่งเสริมทางด้าน เมตตามหาเสน่ห์ที่เขาพกกันเนาะเนี่ยรูปร่างอุปเทศเขาจะทำขึ้นมาประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องรางที่ค่อนข้างที่จะนิยมนะ คนที่ ทำงานเกี่ยวกับวงการสังคมนะครับพ่อค้าแม่ขาย YouTube บอกยูทูบเบอร์อะไรที่ต้องพบปะผู้คนอย่างเงี้ย นะครับก็นิยมก็มีนิยมพกอยู่นะครับก็เป็น ในสิ่งที่ช่วย ส่งเสริมทางด้านเมตตามหาเสน่ห์แบบเห็นปุ๊บก็รู้สึกว่าสะดุดตาอะไรอย่างเงี้ย พอเห็นคนที่พกพาวัตถุมงคลประเภทนี้แล้วเนี่ยนะฮะก็รู้สึกสะดุดตานะก็อยากจะทำความรู้จักอะไรประมาณนั้นแหละถึงได้เป็นที่ไปที่มาของเมตตา มหาเสน่ห์อะไรประมาณนั้นนะครับผมส่วนอันเนี้ยนะฮะมันเป็นงานที่ขึ้นแบบง่ายเกินไปรายละเอียดในการสร้างสรรค์งานเนี่ยมันไม่มีฮะแม้กระทั่งหน้าตาคมชัดมันก็ดูไม่ลึกนะ พิมพ์ก็เป็นตื้นๆนะครับนี่เห็นไหม หน้าตาเป็นตื้นๆนะฮะนี่รายละเอียดของงานเนี่ยไม่มีเลยผมบ่งบอกว่าเป็นของเลียนแบบนั่นแหละนะของเลียนแบบของเก๊หมายถึง อาจจะเป็นของโรงงานก็ได้ทำแบบขึ้นมาแบบเหมือนเคยเห็นไอ้ลักยมที่อยู่ขวดในน้ำมันไหมที่เป็นแบบ ขายตาม ตลาดต่างๆอ่ะนะฮะน่าจะเป็นของโรงงานประมาณนั้นมากกว่านะครับนี่เอาหรือใครมองว่าเก๊แต่เนื้อผงมันก็ไม่ได้ว่าเชิงว่า จะเก๊นะมันมีความหนึบ มีความหนึบมีมวลสารอ่ะ นะมีมวลสารนะครับถ้าเป็นดำๆมาติดมาด้วยนี่เห็นไหม ถ้าเป็นแบบ มีจุดดำๆติดมาด้วยนี่เขาบอกเป็นเถ้า <laughs> เป็นเถ้าแบบเถ้ามนุษย์นะ เป็นเถ้าถ่านอ่ะเป็นเถ้าถ่าน ของมนุษย์นี่แหละนะถ้าเป็นมีจุดดำๆอะไรเงี้ยคล้ายๆ ผงกระดูกผีของวัดโพธาเตียนอ่ะ แต่ว่าผงกระดูกผีของวัดโพธาเตียนเนี่ยก็ จะดูเก่าดูอะไรกว่านี้หน่อยแต่ว่าสูตรการสร้างมันคล้ายๆกันไง คล้ายๆผงที่มีจุดดำๆอะไรเงี้ยเวลาเราจะดู วัดโพธาเตียนอ่ะมันจะมีจุดดำๆเป็นขี้เถ้าอะไรผสมนะแต่จะมากจะน้อยแต่มันจะมีอะไรประมาณนั้นเนาะ อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับวัตถุมงคลอีกประเภทหนึ่งนะ <laughs> นะครับสำหรับใครที่ชอบออกแนวแนว <laughs> ก็เรียกแนวแนวเขมรไหม นะผมก็ไม่ค่อยได้ชำนาญด้วยนะครับเพราะเอิญมันติด <laughs> ติดในห่อมาติดในถุง300นั่นแหละนะติดมาด้วยนะครับก็เลยทำมาคลิปเล่าเรื่องราวให้ฟังนี่แหละ นะครับส่วนที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยไม่มีนะฮะอันเนี้ยผมว่า ใจก็อยากจะตีเก๊ไปเลยแหละผมว่าของปลอมเนี่ยของเลียนแบบหมายถึงว่าของไม่ใช่ว่าปลอมเลียนแบบอะไรนะแบบอาจจะเลียนแบบอาจารย์เป่งบุญยืนก็ได้ นะหรือปลอมไม่ใช่หรือทำขึ้นมาแบบเป็นโรงงานอ่ะแบบผลิตเองแล้วก็มาทำโฆษณาเองจากหมอดูอะไรอย่างเงี้ยหรือคารวาสอะไรอย่างเงี้ยทำขึ้นมาแบบ ใหม่ๆอะไรอย่างนี้แหละเนาะแต่ว่าถ้าเป็นใหม่ๆเขาน่าจะ เขาเรียกปั๊มหมึกหรือปั๊มยันไว้อะไรประมาณนั้นนะฮะเอา นะฮะก็นานาจิตตังนะครับก็ ที่จริงไม่ค่อยได้แนะนำให้พกเครื่องรางประเภทนี้นะ เพราะว่า เครื่องรางประเภทนี้นะฮะก็มัก จะผสมผงกระดูกผีอ่ะ <laughs> ผมไม่แนะนำนะผมไม่แนะนำนะครับเราไปแขวนพระพุทธดีกว่านะครับแขวนพระพุทธดีกว่าหรือ แขวนพระขุนแผนอะไรก็ได้ที่เป็นรูปพระพุทธดีกว่านะครับที่เป็นทางวัดทางอะไรสร้าง นะครับแต่ว่าเป็นคฤหัสถ์ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับเพราะว่าให้คุณเร็วก็จริงให้คุณแรงก็จริงแต่ว่า ถ้าเราผิดสัจจะ หรือถือไม่ได้หรืออะไรไม่ได้ทำผิดอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะเขาก็ตอบสนองเราคืนได้เร็วได้แรงเหมือนกันนะฮะให้คุณนะฮะให้คุณสูงก็ให้โทษสูงได้เหมือนกันอะไรประเภทนี้นะก็ไม่ค่อยแนะนำนะไม่แนะนำนะครับหรือว่าใครชอบแบบแรงๆก็คิดว่าเอาอยู่ก็ ไม่เป็นไร <laughs> ขนาดกุมารนี่ผมก็ยังไม่ค่อยชอบเลย เพราะว่าดูแลไม่เป็นผมพวกนี้มันยากหน่อยเพราะว่ามาสายพุทธแล้วนะครับมาสายพระพุทธแล้วก็ ไม่ค่อยได้ เรียกเก็บอะไรอย่างนี้นะฮะส่วนตัวผมไม่ได้ชอบนะอันนี้มันติดถุงมาก็เลยนำมาเล่าสู่กันฟังเฉยๆเนาะนะครับส่วนราคา ก็แล้วแต่นะมันก็มีแบบที่เฮี้ยนๆมันก็แพงหน่อยนะครับที่ทำมาใหม่ๆก็แล้วแต่ประสบการณ์นะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาเช่าหากันยังไงแต่ประเภทเครื่องรางประเภทอย่างเงี้ยจะเช่าหากันแพงมาก นะฮะแม้กระทั่งของใหม่ๆก็เช่าหากันแพงมากนะครับก็ ประมาณนั้นเนาะนะครับ เอานะครับโอเคก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าให้ฟังแบบ แก้เครียดก็แล้วกัน ไม่มีพระลงเราหาพระยากนะ <laughs> ที่จริงพระที่มามันก็มีแต่อะไรไม่รู้กฐินผ้าป่า ไม่ค่อยได้เจออะไรแบบถูกใจ ก็ยังไม่ได้ลงนะฮะเอ้า โอเคนะครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจน้อยๆในการไปหาพระมาโม้กันต่อไปนะครับเอาโอเคนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ